3. วงจรการบริหารทรัพยากรมนุษย์และเงินเดือน แผนกทรัพยากรบุคคลของบริษัทสยามแมคโครจำกัดมหาชน คือการดำเนินงานการจัดการทรัพยากรมนุษย์ ดูแลด้านงานต่างๆของการจ้างงาน เช่น การปฏิบัติตามกฎหมายแรงงานและมาตรฐานการจ้างงาน การสัมภาษณ์ การบริหารผลประโยชน์ของพนักงาน การเตรียมเอกสารที่จำเป็นสำหรับอนาคต และการรับสมัครงานค่ะ ในความรับผิดชอบของด้านทรัพยากรบุคคล ผู้จัดการฝ่ายทรัพยากรบุคคล มีหน้าที่ดูแลวงจรชีวิตของพนักงานทุกด้านในองค์กร รวมถึงการจัดเตรียมหรือการบันทึกการจ้างงานที่เกี่ยวข้องกับการโอนย้ายการเลื่อนตำแหน่งหรือการยกเลิก หน้าที่นี้รวมถึงการวางแผน การรับสมัครและการคัดเลือก โฆษณาตำแหน่งงาน การประเมินผลการปฏิบัติงานของพนักงาน และการจัดดำเนินงานต่อการไปประยุกต์ใช้ กระบวนการการสารสนเทศของฝ่ายทรัพยากรบุคคลของสยามแมคโคร คือการเก็บรวบรวมบันทึกข้อมูลที่มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวกับกิจกรรมทางด้านการบริหารทรัพยากรบุคคล การสร้างแบบฟอร์มและเอกสารทางด้านทรัพยากรบุคคลที่ใช้ในการดำเนินงาน และการจัดเตรียมรายงานทางการบริหาร ระบบบัญชีเงินเดือนของบริษัทสยามแมคโคร พนักงานบัญชีสามารถล็อกอินเข้าในระบบเพื่อจัดการข้อมูลต่างๆ สามารถเพิ่มลบแก้ไข user สามารถกรอกข้อมูลรายงานที่ร้องขอได้ การเพิ่มลบแก้ไขข้อมูลในใบเสร็จรับเงิน ใบเสร็จจ่ายเงิน หรือข้อมูลรายรับและรายจ่าย การกรอกข้อมูลรายรับและรายจ่าย ในด้านของหัวหน้าบัญชีจะจัดทำงบการเงิน งบประมาณ งบกระแสเงินสด และแบบพัฒนาการเงินได้ การควบคุมการบันทึกบัญชีต่างๆ ของบุคลากรฝ่ายบัญชีการเงิน การตรวจสอบเอกสารด้านค่าใช้จ่ายอื่นๆ การจัดทำบัญชีจ่ายเงินสด สามารถเพิ่มลบแก้ไขได้ค่ะ การเสนอแนวทางเลือกในการนำระบบพัฒนาระบบบัญชีมาใช้งาน ในการทำงานของแผนกบัญชีในรูปแบบเดิม ระเบียบแบบแผนการปฏิบัติงานทางการบัญชีรวมถึงวิธีการจัดทำบัญชีนั้น เอกสารสมุดบัญชีต่างๆ ตลอดจนการเก็บรักษาหลักฐานในการ ใบสำคัญในการบัญชีเงิน บัญชีการเงินที่ใช้บันทึก จะต้องติดต่อประสานงานกับแผนกต่างๆ หลายแผนก บางครั้งอาจจะทำให้ข้อมูลล่าช้าและสูญเสียเวลาการทำงาน เนื่องจากบัญชีต้องมีเอกสารมากมาย ทำให้การจัดเก็บยุ่งยากและค้นหาได้ลำบาก อีกทั้งเสี่ยงต่อการสูญหาย จึงมีทีมงานที่พัฒนาระบบบัญชีขึ้น และได้รวบรวมข้อมูลผู้ที่ใช้ที่เกี่ยวข้องเสนอจากผู้บริหาร จากนั้นได้จำลองขั้นตอนการทำงานในระบบใหม่ เพื่อให้ผู้บริหารและผู้ใช้ระบบเพื่อตรวจสอบความถูกต้องและนำมาแก้ไขให้ตรงตามความต้องการ โดยมีแนวทางเลือกในการพัฒนา 3 โครงการแนวทางก็คือ 1 คือการจัดซื้อซอฟต์แวร์สำเร็จรูป 2 คือการว่าจ้างบริษัทภายนอกเพื่อพัฒนาระบบ และ 3 ใช้ทีมงานเดิมพัฒนาและติดตั้งระบบค่ะ นี่คือแผนภาพระบบบัญชีเงินเดือน แหล่งข้อมูลของระบบบัญชีเงินเดือนมีดังนี้ 1. แผนกบริหารทรัพยากรบุคคลที่ให้ข้อมูลด้านการจ้างงาน การสิ้นสุดการจ้างงาน เปลี่ยนแปลงอัตราค่าตอบแทน และการปรับเลื่อนเงินเดือนหรือเลื่อนตำแหน่ง 2. พนักงานที่ให้ข้อมูลรายการหักตามความสมัครใจที่เป็นปัจจุบัน 3. แผนกต่างๆที่ให้ข้อมูลเวลาและการปฏิบัติงานของพนักงาน ผลลัพธ์หลักของระบบบัญชีเงินเดือนคือ เช็คซึ่งแบ่งออกเป็นเช็คค่าจ้าง เช็คเงินเดือน และเช็คอื่นๆ ในขั้นตอนการทำงานย่อยของระบบบัญชีเงินเดือนประกอบด้วย 5 ขั้นตอนคือ 1. คือการปรับปรุงแฟ้มข้อมูลหลักของเงินเดือน การเก็บรวบรวมและตรวจสอบข้อมูลเวลาในการปฏิบัติงาน การจัดทำบัญชีเงินเดือน การจ่ายเงินเดือน และการคำนวณการจ่ายภาษีเงินได้และรายการหักอื่นๆ ค่ะ ขั้นตอนการทำงานและเอกสารที่เกี่ยวข้องในส่วนของระบบบัญชีเงินเดือน ให้สนับสนุนหน้าที่หลักสำคัญทั้ง 3 ประการของระบบสารสนเทศทางบัญชีก็คือ 1. การเก็บรวบรวมบันทึกและจัดเก็บข้อมูลรายการค้าหรือกิจกรรมทางธุรกิจ 2. การประมวลผลข้อมูลที่จัดเก็บให้เป็นสารสนเทศที่มีประโยชน์ต่อการตัดสินใจ 3. การจัดให้มีการควบคุมภายในอย่างเพียงพอเพื่อป้องกันสินทรัพย์และข้อมูลของบริษัทสยามแมคโคร ในวัตถุประสงค์ในการควบคุมของระบบเงินเดือนก็คือ 1. รายการค้าของระบบบัญชีเงินเดือนทุกรายการได้ผ่านการอนุมัติอย่างเหมาะสมและเป็นรายการที่เกิดขึ้นจริง และได้บันทึกอย่างครบถ้วน การรักษาความปลอดภัยที่เพียงพอให้กับทรัพย์สินซึ่งในที่นี้หมายถึงเงินสดและข้อมูลเพื่อปกป้องการสูญหายหรือการถูกขโมย ขั้นตอนการทำงานของระบบบัญชีเงินเดือนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ขั้นตอนการทำงานของระบบบัญชีเงินเดือนเป็นไปตามกฎหมายกฎระเบียบข้อบังคับต่างๆที่เกี่ยวข้อง และรวมไปถึงการเปิดเผยข้อมูลทั้งหมดอย่างถูกต้องและครบถ้วนค่ะ